ทีนี้เราจะมาดูลักษณะของโรคขอบใบแห้งกันนะคะ โรคขอบใบแห้งจะเกิดขึ้นได้นะคะในพื้นที่ที่มีอากาศร้อนชื้นสูงหรือช่วงหน้าฝนนะคะ แล้วก็จะเกิดขึ้นได้นะคะทุกพื้นที่เลยนะคะยิ่งเป็นช่วงของข้าวเล็กนะคะจนถึงระยะข้าวแตกกอนี่เราจะพบเห็นกันได้บ่อยมาก นะแล้วลักษณะของโรคขอบใบแห้งเป็นยังไงนะคะอันนี้แปลงที่สามาอยู่นี่ก็จะใช้คำว่าเป็นทั้งแปลงเลยนะคะอันนี้สาก็จะเด็ดขึ้นมาให้ดูนะคะ จะมีลักษณะคล้ายแบบนี้อันนี้ถือว่าเป็นกรณีที่เป็นเยอะแล้วนะคะเยอะ นะคะ ลักษณะของใบนะคะจะเริ่มแห้งที่ขอบ แบบนี้นะคะแล้วก็จะไล่ตามใบเลยนะคะ จากเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีเหลืองนะคะแล้วจนกลายเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ นะคะแล้วนี่ปลายใบก็จะม้วนเข้าแบบนี้เลยนะคะแล้วจะพาให้จุดตรงใบอื่นๆเนี่ยเกิดอาการจุดเป็นจุดดำๆจุดด่างๆเป็นจุดสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็จะเน่าไป นะคะจะเน่าแล้วก็ยุบลงไปทำให้ต้นข้าวเราอ่ะเกิดการเสียหายนะคะทีเนี้ยเราจะสังเกตแล้วก็ป้องกันการระบาดเชื้อได้ยังไงนะคะอันดับแรกเลยเลือกสายพันธุ์ข้าวที่ทนทานต่อโรคและพื้นที่ไหนที่มีการระบาดไม่ควรปล่อยน้ำเนี่ยแปลงไหนเนี่ยระบาดแล้วอ่ะอย่าปล่อยน้ำไปแปลงอื่นนะคะ มันจะเป็นการแพร่เชื้อ นะคะไปลงแปลงอื่นๆที่ยังไม่ได้เป็นได้แต่โดยสภาวะที่เราไม่สามารถควบคุมได้นั่นคือลมนะคะถ้าลมแรงนะคะลมก็จะพัดเชื้อพวกนี้ค่ะไปลงแปลงอื่นๆได้เช่นกันถ้ามีการต้องใช้ตัวของสารเคมีจริงๆนะคะ ต้องบอกเลยก็เลือกให้ตรงกับโรค นะคะแล้วก็ให้เหมาะกับพื้นที่ด้วยอย่างวันเนี้ยสาเองก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้วันนี้ที่เรามาฉีดก็คือแนะนำให้ใช้ชุดนี้ นะคะ เพื่อป้องกันและล้างโรคด้วยนะคะทีเนี้ยพื้นที่แต่ละพื้นที่นะคะอาจจะเกิดการระบาดไม่เหมือนกันโรคขอบใบแห้งไม่ได้เป็นเฉพาะแค่ข้าวเล็กนะคะข้าวโตก็มีโอกาสเป็นได้เช่นกันนะคะยิ่งใบธงข้าวนะคะควรไปสังเกตต้นข้าวกันดีๆถ้ายิ่งเป็นตรงใบธงด้วยอันนี้ต้องควรระวังอย่างยิ่งเลยนะคะเพราะมันจะมีผลกระทบกับรวงข้าว นะคะเพราะใบธงเป็นตัวสังเคราะห์แสงแล้วก็หาสารอาหารนะคะเพื่อที่จะไปเลี้ยงต้นข้าว นะคะข้าวยิ่งข้าวออกรวงข้าวท้องนี่ต้องพยายามรักษาใบธงให้ดีๆเลยนะคะอันนี้ก็พามาให้ดูเนาะว่าลักษณะของโรคขอบใบแห้งเป็นยังไงนะคะไปสังเกตกันที่นาได้เลยนะคะว่ามีอาการที่สาบอกหรือเปล่านะคะขอบใบจะเริ่มแห้งนะคะแล้วก็จะลามไปตรงจุดอื่นๆของใบนะคะให้เกิดเป็นใบสีน้ำตาลแล้วก็จุดด่างๆจุดดำๆสีน้ำตาลตรงใบด้วยนะคะถ้าเริ่มมีการระบาดเยอะแล้วควรฉีดยาป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาผสมยานะคะจะเอาไปฉีดในเรื่องของขอบใบแห้งนะคะโรคขอบใบไหม้พวกโรคเชื้อราใบจุด ใบด่างนะคะก็เดี๋ยววันนี้ตัวแรกที่เราจะใช้เลยนี่คือไบทาเน่นะคะแล้วก็รีเฟซวันนี้เราจะใช้คู่กันนะคะช่วงสำหรับข้าวเล็กนะคะช่วงข้าวระยะแตกกอนะคะตัวนี้ใช้ตัวไบทาเน่เลย เดี๋ยวเรามาผสมยานะคะ สำหรับใครนะคะที่เจอปัญหาเรื่องของพวกโรคขอบใบแห้งขอบใบไหม้นะคะสาแนะนำเลยนะคะตัวไบทาเน่นะคะใช้คู่กับรีเฟซฉีดชกๆได้เลยเนาะ นี่ลักษณะของไบทาเน่ก็ชงไปให้อยู่เหนือทิศทางลม ไบทาเน่1ซองนะคะผสมน้ำ1ถัง200ลิตรนะคะ แรกที่ใส่ลงไปเลย ว้าว ก็จะเป็นเนื้อออกสีส้มๆเราก็จะคน และอีกตัวนะคะนี่เลยเราก็จะใส่รีเฟซลงไปนะคะถังที่เราเอามาผสมนะคะเดี๋ยวเราไปเทใส่ถังนะคะ200ลิตรรีเฟซนะคะเราก็จะใส่อยู่ที่อัตรา250ซีซีนะคะต่อน้ำ1ถัง200ลิตรเนาะเมื่อกี้เราใส่ไบทาเน่ลงไปแล้ว อันนี้ฝาที่เราจะใช้นะคะจะมีแถมมาให้ในขวด ก็คือฝา50นะคะ50ซีซีแต่นี้เดี๋ยวเราใส่ลงไปเลย โอเค ใส่ลงไปแล้ว นะคะทำการคน นะคะ พอผสมเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปเทในถัง200ลิตร นะคะ ให้ผู้ช่วย
เททางโน้น
บอกว่าไบทาเน่ลงน้ำแล้วละลายน้ำง่ายมากนะคะ โอเคเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวทีนี้เราก็จะไปเตรียมการฉีดกันเลยนะคะ สำหรับเกษตรกรท่านใดนะคะ ที่เจอปัญหาเรื่องนาข้าว โทรมาปรึกษาเราได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0960961122 หรือถ้าใครอยู่พื้นที่ไกลๆนะคะ ไม่สามารถเข้ามาที่ร้านได้ของเรามีจะส่งออนไลน์ทั่วประเทศเลยนะคะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0960966464 หรือ LINE แอดเกษตรออนไลน์ เบอร์โทรและไลน์สาขึ้นให้ด้านล่างนี้แล้วนะคะ ส่วนสำหรับคลิปนี้นะคะ สาลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย